สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ชาวราศีพิจิกประจำวันที่ สองถึงแปด พฤศจิกายนค่ะ ชาวพิจิกสัปดาห์นี้จะมีความแฮปปี้นะคะ มีความลงตัวในชีวิต บางคนจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ มีฐานะที่ดีขึ้น ได้รับข่าวดีที่รอคอยอยู่นะคะ ใครที่เจ็บป่วยจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ มีการดูแลตัวเอง ได้ซื้อของพักผ่อนท่องเที่ยวนะคะ มีเกณฑ์ได้พบเจอเพื่อนกลุ่มใหม่ๆ คนมากหน้าหลายตานะคะ ได้เข้าสู่สังคมใหม่ๆที่อบอุ่นด้วยนะคะ ชาวพิจิกที่เดือดร้อนนะคะ จะพบกับผู้ใหญ่อุปถัมภ์หรือว่าเพื่อนสนิทให้การช่วยเหลือ ก็ขอให้ชาวพิจิกลองมองดูรอบๆตัวดูนะคะ สัปดาห์นี้คุณจะมีความอ่อนโยน มีความเข้าอกเข้าใจนะคะ แล้วก็มีความเมตตาแก่คนรอบข้างมากขึ้นนะคะ การทำงานก็จะได้รับข่าวดี ในเรื่องของงานมีโอกาสก้าวหน้า ใครที่ตกงานนะคะ จะได้เริ่มงานใหม่นะคะ โดยเฉพาะงานสายบริการเนี่ยถือว่าถูกโฉลกนะคะ เช่นพวกงานโรงแรมนะคะ งานสอนครูบาอาจารย์ งานด้านสุขภาพนะคะ การรักษาพยาบาล ดูแลเด็กหรือว่าผู้ป่วยต่างๆนะคะ งานอาชีพเสริมสวยหรือว่าเกี่ยวกับเสื้อผ้าแฟชั่นก็ถูกโฉลกเช่นกัน สุขภาพโดยรวมถือว่าชาวพิจิกจะแข็งแรงมากขึ้นค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ ท่านที่ยังโสด มีเกณฑ์ได้พบรักนะคะ จากการเดินทาง พบรักที่ถูกใจนะคะ มีเพื่อนแอบปิ๊งแอบชอบนะคะ คนที่คุณชอบก็จะแอบปลื้มคุณกลับเช่นกันนะคะ ลองดูนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ มีโอกาสตั้งครรภ์ อาจจะได้คลอดบุตรในสัปดาห์นี้ บางคู่ก็จะได้วางแผนมั่นหมายนะคะ ได้แต่งงานหรือว่าได้เปิดตัวนะคะ คบกันในสัปดาห์นี้ด้วยค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ